สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยอีกเช่นเคยนะ EP นี้เป็น EP ที่ 48 นะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ จะเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น 0932701982 นะ หรือพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ ID ไลน์นะก็เป็นเบอร์นะคะ เป็น 0932701982 นะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของน้องกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆค่ะเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะ รายการที่1นะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ไปให้แบบสวยงามกันเลยทีเดียวนะ จะเป็นพศ2478นะ รายการนี้จะเป็นรายการที่1นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปเนาะเป็นรายการที่2นะคะ จะเป็น พระรอดนะพี่ๆเลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยงามไปให้นะพี่ๆได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะ จะเป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่2นะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 3 จะเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะ เป็นรุ่น 3นะพี่ๆค่ะเป็นพระเนื้อผงแบบสวยงามแบบนี้นะ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะ สนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 3 นะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นพิเศษเนาะเป็นพศ2587นะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะรายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะ จะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ๆเป็นเหรียญอาปาก้าแบบนี้นะพี่ๆขาเป็นพศ2509นะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามนะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะ จะเป็นพระลีลานะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะพี่ๆขาจะเป็น พระขุนแผนพายกุมารเนื้อดินนะลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะ สวยถูกใจยังไงก็ติดต่อน้องเข้ามาได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการที่ 8 นะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ๆลองรับชมกันดูเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ น้องเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งเท่านั้นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 นะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆขาถ้าให้รับชมว่าไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อผางนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะน้องรับประกันได้เลย ได้ไปก็คือไม่มีผิดหวังนะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะ น้องขออนุญาตไปรายการที่ 11 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็น พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ เป็นรุ่นจัมโบ้นะพี่ๆขาใต้ฐานก็เหมือนจะฝังตะกรุดมาให้ด้วยนะเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามเลยเป็นงานเลี่ยมกรอบแบบลงยานะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องกันนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปกันเลยเนาะเป็นรายการที่ 12 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามเนาะเป็นเหรียญอาปาก้านะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะพี่ๆขาจะเป็นพศ 25221นะพี่ๆขาอาจจะพูดผิดพลาดนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่รายการนี้จะเป็นรายการที่12นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ จะเป็นเหรียญยืนของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะเป็นพศ 2566นะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้แบบเรียบร้อยกันเลยนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ 14 นะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อคนนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้แบบนี้นะ ได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะ น้องเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 14 นะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 15 นะคะ จะเป็นพระผงเป็น พระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ วัดท่าซุงนะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบ ฝังเพชรลงยาไปให้แบบสวยงามกันเลยทีเดียวนะ ลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะ สนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 16 นะคะ พี่ๆขาจะเป็นพระกิ่งปาวเลศของ หลวงปู่หมุนนะพี่ๆขา นะคะ ก็จะประมาณนี้นะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 17 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ เป็นงานเลี่ยมข้างเหรียญแบบนี้นะพี่ๆขาเป็นพศ 2503 นะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 17 เนาะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 18 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเจริญพรของ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนาะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ จะเป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างนะ ใต้ฐานก็จะฝังตะกรุดมาให้นะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกแบบอย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ น้องขออนุญาตไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ พี่ๆขาจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ พี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูเนาะสนใจถูกใจกันยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะคะ สนใจถูกใจกันยังไงก็ติดต่อเข้ามาช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องนิดนึงนะ น้องจะได้หาพระให้ถูกต้องนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะ รายการต่อไปกันเลยเนาะจะเป็นรายการที่ 21 นะคะ จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะพี่ๆค่ะนี่สวยงามเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการต่อไปเนาะจะเป็นรายการที่ 22 นะคะ จะเป็น เหรียญลงยาอาปาก้าของโล5นะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑแบบนี้นะ นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 23 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ เป็นพศ 2512 นะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกอย่างหนาอย่างสวยไปให้นะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 23 นะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 24 นะคะ พี่ๆขาจะเป็นพระหูยานกุลบบุรีเนาะ นี่นะคะ ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไป ก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะ พี่ๆขาเป็นพศ 2511 นะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆขาตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ น้องเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งทุกองค์ทุกรายการนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 26 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกหนาๆสวยๆแบบนี้ไปให้นะคะ ได้ไปก็คือไม่ต้องทำอะไรละก็คือได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการถัดไปกันเลยดีกว่านะ จะเป็นรายการที่ 27 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ ด้านหลังก็จะเหมือนว่าจะเป็นหนุมานเชิญธงนะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ จะเป็น พระผงสุพรรณนะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อดินสวยๆเงาๆแบบนี้นะเลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยงามนะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูเนาะสนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 เนาะรายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบเนาะเป็นของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะพี่ๆขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะ เป็นพศ 2539 นะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะคะ นี่สวยๆกันเลยนะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 30 นะ รายการที่ 30 นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นาคปกนะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ อาจจะไปไวนิดนึงนะพี่ๆค่ะยังมีอีกหลายรายการมากมายเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 31 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย 7 ชั้นนะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่ๆค่ะ นะคะ ลองรับชมกันดูนะ สวยงามนะพี่ๆค่ะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการต่อไปเนาะจะเป็นรายการที่ 32 นะคะ จะเป็นเหรียญลงยาของหลวงปู่หมุนนะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกแบบหนาๆสวยๆไปให้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 32 นะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 33 จะเป็นเหรียญหยดน้ำของหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะพี่ๆค่ะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 33 เนาะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ พี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาแบบสวยงามเนาะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะพี่ๆขาเป็นปี 2406 เนาะ นี่นะคะพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 34 เนาะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 35 นะคะ จะเป็นเหรียญเปิดโลกของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนาะ เป็นพิมพ์ฉลุนะพี่ๆขาเป็นพศ 2532 นะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 36 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะพี่ๆสวยงามกันเลยทีเดียวนะ สนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 37 นะคะ จะเป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่หมุนนะพี่ๆขาวัดหนองหล่มเนาะ นี่นะสวยๆนะพี่ๆขาน้องเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งเท่านั้นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 37 นะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการที่ 38 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 38 เนาะรายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 39 นะคะ จะเป็นพระกิ่งมารสะดุ้งนะ ของหลวงปู่บุญมานะ พี่ๆขาลองรับชมกันดูนะ ใต้ฐานก็ จะมียันไว้ให้แบบนี้นะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 39 นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 40 นะคะ จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะ เป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะพี่ขาอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ พี่ลองรับชมกันดูเนาะรายการนี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ น้องขออนุญาตไปรายการที่ 41 นะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะพี่ๆขา มาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้ไปให้นะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะ นี่นะคะ น้องเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งเท่านั้นนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยนะพี่ๆขาสนใจถูกใจกันยังไงก็ติดต่อน้องเข้ามาได้นะ น้องยินดีให้บริการทุกท่านกันเลยนะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ รายการต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ จะเป็นรายการที่ 42 นะคะ จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญรุ่น 50 ปีเนาะนี่นะคะ จะเป็นพศ 2475 นะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 42 นะ รายการถัดไปกันเลยนะ จะเป็นรายการที่ 43 จะเป็นพระ 25 ศตวรรษนะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบไปให้ยังหนายังสวยงามกันเลยทีเดียวนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 44 นะคะ พี่ๆค่ะจะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงอย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้ไปให้นะพี่ๆลองรับชมกันดูนะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 นะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาจะเป็นรายการที่ 45 นะ จะเป็นเหรียญล้อแม็กของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 46 นะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่ๆขาเป็นพศ 2518 นะพี่ๆนี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะ จะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆขา ใต้ฐานก็จะประมาณนี้นะพี่ๆถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 48 จะเป็นพระซุ้มโกนะ จะเป็นพระเนื้อดินสวยๆเงาๆแบบนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 49 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆขาตรงปกทุกองค์ทุกรายการกันเลยนะน้องเปิดอยู่ที่ 250 รวมส่งเท่านั้นนะพี่ๆขาราคานี้น้องไม่ได้มาเปิดบ่อยๆนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 49 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 50 นะคะ จะเป็นเหรียญพระครูทัศนีวัดท่าคอยนะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 50 นะคะ น้องขออนุญาตไปรายการที่ 51 นะคะ จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะพี่ๆขาลองรับชมกันดูเนาะนี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 51 นะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 52 นะคะ จะเป็น พระสมเด็จของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 52 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 53 นะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 53 นะคะ น้องขออนุญาตไปรายการที่ 54 นะคะ จะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 54 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 55 นะคะ จะเป็นจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆ น้องขออนุญาตนะ ปิดรายการที่ 55 เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ๆค่ะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องกันนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะ เบอร์โทรเป็น 0932701982 นะคะ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลย ID ไลน์นะเป็น 0932701982 นะคะ วันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ น้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะพี่ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ พี่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ